Ring, ring, ring. Ring, ring, ring.
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จอดไว้นานนะครับ ก็ สภาพล้อหลังนะครับ ก็แบนนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ จอดไว้นะครับ ฝุ่นก็เกาะเลยนะครับ ก็จะเอามาปัดฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะขอเติมลมก่อนนะครับท่านผู้ชม เติมลมก่อนนะครับ เพราะว่ายางแฟบนะครับล้อหลังแบนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวรถกันนะครับตัวรถก็เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มุมนี้ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ เป็นโลส้มหน้าหลังนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีหยดนะครับ ล้อหลังก็โลนะครับเป็น รถสีดำนะครับ อันนี้ที่เห็นนะครับเป็นฝุ่นเกาะครับไม่ได้เช็ดเป่าล้างฝุ่นนะครับ นี่นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ถังเดิมๆนะครับ ภายในสะอาดนะครับภายนอกอาจจะ มีลาย แตกรายงานครับเพราะว่าไม่ได้เก็บทำสีนะครับ รายงานตามความจริงครับ แต่เน้น ถังภายในไม่มีสนิมไม่มีตะกอน ไม่มีขี้ดุงขี้ดินขี้ฝุ่นต่างๆนะครับเน้นสะอาดเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าอยากสวยเอาไปเพ้นสีทำสีได้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่นะครับตัวไฟหน้าก็จะเป็น เป็นเหมือนของ วี อาร์ เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ใช้กันได้นะครับ เครื่องยนต์ก็นี่นะครับแห้งๆเลยนะครับ ไม่เยิ้มไม่หยดนะครับ เพียงแต่จอดไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเช็ดเช็ด อ่าลงแว็กลงอะไรก็จะเงากว่าเดิมนะครับเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือเอามา ให้แบบเห็นฝุ่นชัดๆเลยครับติดฝุ่นยังไม่ได้ปัดนะครับ ก็ยังเงาอยู่ครับเนี่ย ครับนี่นะครับเดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับว่าจอดไว้นานแล้ว มันจะสามารถขับขี่ได้ไหมสตาร์ทติดไหมครับเดี๋ยวไปสตาร์ทด้วยกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวสวิตช์ก่อน นี่นะครับเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์แห้งๆนะครับก็ สตาร์ทติดขี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเติมมากมาย ครับสำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับก็จะใช้น้ำมันสีแดงครับหรือสีเขียวก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับไม่ว่าจะเป็น เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับใช้ได้หมดเลยนะครับเพียงแค่มีน้ำมันเติมใส่นะครับแล้วก็มีออโต้ลูปผสมลงไปด้วยนะครับก็ไม่ต้องไปไล่อะไรให้เยอะแยะมากมายนะครับก็มีแค่น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ที่ว่า เก้าหนึ่งเก้าห้า เก้า อะไรก็แล้วแต่ครับ อี ยี่สิบ เป็นแก๊สโซฮอล์เบนซินครับใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปไล่นะครับก็เติมเข้าไปก็สตาร์ทติดขี่ได้เลยครับ เดี๋ยวท่อท่อใบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนออกครับเดี๋ยวจะใส่ท่อผ่าบ้างท่อผ่าก็จะอยู่ด้านนี้ครับ นี่นะครับท่อไอเสียที่ผ่าไว้ครับพอดีไม่มีเวลาทำคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะใส่ท่อผ่าดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่อัดยาแก้วไปด้วยนะครับใส่แทนท่อใบนี้ครับเพราะว่า คันนี้จะเป็นท่อท่อก็มีหลายทรงหลายแบบนะครับที่ไม่ใส่ท่อรอดเพราะว่าเจอปัญหาบ่อยนะครับ โดนเนินโดนคลื่นนิดหน่อยครับก็บุบนะครับแล้วก็แพงครับอันนี้ก็เป็นท่อ ที่หามาได้ครับโดยที่ไม่ได้ซื้อครับ ก็เอามาใส่นะครับ เดี๋ยว ขอคนละไลค์นะครับก็เดี๋ยวจะติดตั้งท่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามมาเลยนะครับสวัสดีครับ